เช็คเสียงกันสักหน่อยว่าเป็นอย่างไร วันนี้เราเจอกันเช้าสักนิดหนึ่งนะครับ มาหรือยัง โอเคมาแล้ว เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เอาละ นี่สวัสดีทุกท่านครับ ผมหนาวจาก Carsideteam ตอนนี้ผมอยู่ที่งาน Big Motor Sale 2025 นะครับ แล้วก็สดๆ ร้อนๆ ครับ คันที่อยู่ตรงหน้าผมนี้นี่คือ Honda Accord MY 2025 ทำไมถึงต้องพูดว่าเป็น MY เพราะว่ารอบนี้เขาปรับเล็กๆ น้อยๆ อาจจะปรับไม่ได้เยอะนะครับ แต่ไฮไลท์ของเขาคือได้บอกเลิกกับกล้องข้างไป ตาซ้ายได้หายกระตุกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ได้กลายมาเป็นเรียกว่าเป็น Blind Spot นั่นเอง ก็เดี๋ยวเราพาไปดูกันนะครับ สรุปข้อมูลกันก่อนในเรื่องของราคา ต้องบอกว่าถูกลงถ้าเทียบกับตัว MY ก่อนหน้านี้ ตัวเริ่มต้นเนี่ยรู้สึกว่าจะอยู่1,529,000นะครับ แต่ตอนนี้ราคาลงมาอยู่ที่ 1479 นะครับ 1,479,000 บาทนะครับ แล้วก็ตามมาด้วยตัว EL นะครับ 1,599,000 บาท อันนี้ก็จะถูกลงกว่ารุ่นเดิม100,000เพราะว่ารุ่นก่อนนั้นเนี่ยมัน 1,699,000 บาท และตัว RS ครับ ตัวท็อปเนี่ย 1,729,000 บาท อันนี้ก็ถูกลงราวๆ 70,000 ได้ นี่ หน้าตามาหน้าตาก็ใช้คำว่าอาจจะไม่ได้ปรับแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบขนาดนั้น แต่ว่าให้สังเกตว่าจุดที่มีการเปลี่ยนแปลงมีอะไรบ้าง ถ้าดูนะครับโดยสายตานะครับ ก็คือ ตรงใต้กันชน จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ก่อนหน้านี้จะเป็นสีดำ แล้วก็ตัวช่องรับลมตรงด้านล่างเนี่ยจะเป็นสีเทา นะครับ แล้วก็ไฟหน้าคราวนี้เขาเปลี่ยนเป็นเลนส์ขาวละ จะไม่ได้เป็นลักษณะแบบเลนส์เหลือง นี่ ตรงนี้ผมชี้ไปเลยว่ากล้องก็โฟกัสชัดแจ๋วเลยเนี่ย ตรงเนี้ยก่อนหน้านี้มันจะเป็นเหลืองนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็น สีขาวละนะครับ แล้วก็ นี่ อุปกรณ์ที่หลายท่านรอคอยมาแล้วนะครับ Blind Spot นี่
มาแล้วนะตัวเอง
ตาซ้ายหายกระตุกแล้ว ตาขวาก็กระตุกต่อนะครับผม ให้มาทั้งสองข้างนะครับ ให้มาทั้งสองข้างเลย มีคนบอกว่า EL กับ RS ตัวไหนน่าสนน่าเล่นครับ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังดูไลฟ์กันไปเรื่อยๆนะครับ ล้อก็ยังเป็นล้อเดิมอยู่นะ ตัวนี้เป็นตัว EL นะคุณผู้ชม
แต่ตัวสีล้อมันจะเปลี่ยนใหม่จากสีเงินมาเป็น
ก็คือ
gloss black
ได้แบบเดียวกับตัว RS RS จะเป็น gloss
อืม
จะเป็นเงา อันนี้เปลี่ยนใหม่นะครับ ส่วนด้านท้ายก็ยังเหมือนเดิม กาบด้านล่างก็ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ นะครับ นี่ ตัวนี้ EL ก็คือจะสังเกตอย่างหนึ่งก็คือจะไม่มี panoramic sunroof
อืม
ไม่มีหลังคาแก้วนะครับ ขนาดมาที่นี่จัดคันข้างๆ สีขาวนี่คือตัว RS นะครับ เดี๋ยวเรารอช่างภาพสักนิดหนึ่ง เราเดินหลังช่างภาพเลย เวฟอันนี้คือตัว RS นะครับ นี่ RS ก็คือจะมีชุดแต่งเพิ่มนะครับ
นี่
นี่ ก็จะมีตัว
สปอยแอร์
Ducktail
ducktail
Ducktail ก็คือเป็นสปอยเลอร์หลังแบบ
หางเป็ด
Ducktail ตูดเป็ด
ตึกเป็ด
แล้วก็มีใส่ชุดแต่งเพิ่ม ชุดแต่งก็สีเดียวกับตัวรถ
ใช่
วันนี้นะครับแนะนำนิดนึง อันนี้คือคุณเกียรติศักดิ์บุตรเหมือนนะครับคุณนัตตี้
อามินะ 007 มารายงานตัวแล้วนะครับ หลังจากที่ข่าวลือออกไปนะครับ
มารายงานตัวมาทำงานแล้วนะ
มาทำงานแล้ว นี่ตัว RS ตัว
เดี๋ยวสิไลฟ์อยู่นะไลฟ์อยู่นะไลฟ์อยู่นะคำพูดอยู่ในไลฟ์แล้วนะ
เนี่ย ตัวนี้ก็จะแบบด้านๆ
ล้อ อ๋อ ถ้าเป็น EL อ่ะมันจะเป็นเงา แต่ว่าถ้าตัวนี้จะเป็นสีด้าน
เกี่ยว สีด้าน
เป็น matte black
ใช่ อุ้ยแต่ก็ดูสวยนะ ทำความสะอาดง่ายอ่ะ พูดอย่างนี้
แล้วก็อ่ะ เดี๋ยวดูนะว่า blind spot blind spot เนี่ยหลายคนคงเห็นแล้ว
บัตรสปอย
คือ blind spot เนี่ย จริง ๆ ต้องพูดแบบนี้นะว่า
นี่
เขาให้มาทุกรุ่นย่อยนะครับ ไม่ได้สงวนไว้แค่ตัวท็อปหรือ
ใช่
EL เขาให้มาทุกรุ่นย่อย
หรือ RS ตอนนี้มีทุกรุ่นเลย
ใช่ เขาให้มาทุกรุ่นย่อยแล้ว โอ้โห ตอนนี้คนลุมสุดๆ อ่ะ เดี๋ยวเรากระเถิบให้เห็นด้านหน้าสักนิดนึง นี่ครับ นี่
นี่
เนี่ย อันนี้เห็นชัดสุดเลย เห็นความต่างที่เห็นได้ชัด แล้วก็ไอ้ตรงเนี้ย ตรงที่เป็น เรียกว่าเป็นกาบตรงใต้ไฟหน้า
อืม
เป็นจุดรับลม เป็นช่องดักลมด้านล่างเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นสีเงา
อืม
เป็นดำเงานะ
จ้ะ
เนี่ย และชายล่างก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ อย่างที่บอกไปก็คือว่าชายล่างอ่ะ ก่อนหน้านี้มันจะเป็นสีดำ หลายคนก็รู้สึกว่าลุคมันไม่ได้
เพราะว่าถ้าซื้อสีขาวข้างล่างมันสีดำอะเนาะมันก็อาจจะขาดแต่พอมาตอนเนี้ยเป็นสีเดียวกับตัวรถแล้ว
อืม อืม
แจ่ม
อ่ะ
นะ
นี่
ให้ดูด้านหน้าเต็มๆหน่อยสำหรับในรุ่นของ RS นั่นเองนะครับ Accord
Accord RS โอ้ย ตอนนี้จิ้มไปปุ๊บมืดเฉย อ่ะ ขออภัยนะคุณผู้ชมพอดีว่าพอมันเป็นไลฟ์แบบนี้เราก็เลยจับนิดนึง
นั่นแหละ
พวก sensing พวกอะไรพวกนี้ยังมีเหมือนเดิมนะครับ อ่ะ โอเค อ่ะ ทีนี้มีคนบอกว่าอยากให้ Civic ใส่ BSM อยากให้ Civic ใส่ BSM รอก่อนนะ
หนักกว่าไหม อยู่ฮอนด้าอยู่
อ่ะด้านข้างจริงเนี่ยครับพอมันเป็นสีเดียวกับตัวรถเนี่ย ลุคของรถก็เปลี่ยน ลุคของรถก็เปลี่ยน แล้วก็ นี่ให้ดู Blind Spot นะ นี่ กระจกซ้าย เนี่ยให้ดูอีกทีหนึ่งขอดูชัดๆนะไม่มีแล้วกล้อง LaneWatch ที่ฝังอยู่นะครับก็จะเป็น Blind Spot ไปแล้วนะครับ นี่ อ่ะไปดูภายในกันสักหน่อยนะครับ อ่ะ ดูภายในกันสักหน่อยนะครับ สักนิดหนึ่ง เหมือนจะมี โห น่าจะมี เพียง อ๋ออันนี้เป็นชุดแต่งอันนี้เป็น EL แต่เป็น EL ในตัว ชุดแต่งโมดูโลนะครับก็จะมีการตกแต่งเนี่ย แต่งสีดำ ชุดแต่งสีดำด้วยนี่ อ่ะ ไปดูภายในกันสักหน่อยจริงๆแล้วต้องบอกว่าภายในเนี่ยไม่ได้ต่างจากตัว MY ก่อนหน้านี้นะครับนี่ เข้ามาละ ก็ พอเข้ามาภายในนะครับจริงๆแล้วรายละเอียดการตกแต่งเนี่ยจะเหมือนเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวจอนะครับมาตรวัด ตัวนี้ยังคงเหมือนเดิมนะ แล้วก็มี HUD ขนาด 11.5 นิ้ว นะครับ ซึ่งก็ถือว่าใหญ่อยู่เหมือนกัน EL ก็มีมาให้เหมือนกัน จอผู้ขับขี่เนี่ย จุด 2 นิ้วนะครับแล้วก็ มีจอกลางนะครับ ซึ่งก็ ใช้คำว่าใหญ่อยู่เหมือนกันนะ จอกลางตัวนี้เนี่ย 12.3 นิ้วนะครับแล้วก็มาพร้อมกับตัวปุ่มที่เรียกว่า Experience Selection Dial ก็คือตรงเนี้ย มันสามารถที่จะปรับเปลี่ยนทั้งในเรื่องของการจะดูในเรื่องของตัว Air นะครับการจะดูในเรื่องของโหมดการขับขี่ต่างสามารถปรับตรงนี้ได้นะครับ ลำโพง Bose ยังคงมีมาให้เหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้ถูกถอดออกอะไรแต่อย่างใด Paddle Shift คันนี้มีมาให้แต่เป็นการปรับในเรื่องของ Regen Brake นะครับแล้วก็คันเกียร์ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ กล่องเก็บแว่นมีมาให้ นะครับนี่ แล้วก็ตรงนี้ มีไฟแต่งหน้าด้วยนะ ไฟแต่งหน้ามีมาให้ทั้งสองฝั่งเลย เบาะนั่งนะครับฝั่งของผู้โดยสารก็ปรับเป็นไฟฟ้าผู้ขับขี่ก็ปรับเป็นไฟฟ้าเหมือนกันนี่ให้ดู ก็สามารถปรับแบบนี้ได้ นะครับ Drive Mode มีมาให้ 3 โหมดเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มีสั่งชาร์จได้อีกด้วย Auto Brake Hold อยู่ตรงนี้มีมาให้เหมือนเดิม ครับ ในตัว รถเนี่ยมี Memory Seat ด้วยนะครับ 2 ตำแหน่ง นี่ ลงจากรถก่อน Active Noise Cancelling ที่ให้มาใน RS จำเป็นอยู่ไหมครับ มันติดมาในลักษณะที่แบบฝังรากลึกกันเนาะ มันก็เลย ไม่แน่ใจในเชิงว่าจำเป็นไหมคือมันติดมาเพื่อลดในเรื่องของเสียงรบกวนนะครับ แล้วก็มีโปรโมชั่นเหมือนเดิมใช่ไหมครับ เดี๋ยวจะเล่ารายละเอียดเรื่องของโปรโมชั่นนะ เพราะว่าก็มีหลายสิ่งที่น่าสนใจอยู่เหมือนกัน ก็รายละเอียดสำหรับ Honda Accord ในวันนี้เนี่ยก็มีประมาณนี้นะครับ ที่มีการปรับเปลี่ยนแล้วก็เสริมระบบอีกอันหนึ่งก็คือ CTM นะครับ หรือ Cross Traffic Monitor ก็จะเป็นเตือนขนาด ถอยหลังนะครับ คือนอกจากจะมี Blind Spot แล้วก็ยังมีเตือนขนาดถอยหลังอีกด้วยนะครับ ครบถ้วนนะครับ เนี่ยแหละครับ อ่ะ ตอนนี้ วันนี้เราจะเน้นตัว Honda นะครับ ในไลฟ์นี้เราเน้น Honda นะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นสีดำ สี ที่จำหน่ายในบ้านเราจะไม่ได้ฉูดฉาดนะครับ ก็จะเป็นสีพื้นฐานเลย ดำเทาขาวนะครับ นี่ เป็นการเปิดตัวรถที่เร็วมากๆ แล้วก็ทำอะไรแทบไม่ทันเลย <laughs> ต้องยอมรับณจุดนี้นะครับ เอาละ ต้องบอกว่า Honda Accord 2025 นะครับ ก็มีการปรับเปลี่ยนนะครับ มีการเสริมอุปกรณ์อย่างที่บอกไปก็คือ Blind Spot มีมาให้แล้วนะครับ แล้วเราก็พาไปดูละ ในตัว E นะครับ ก็จะมีการปรับในเรื่องของล้อ ล้อเนี่ยไซส์เดิม 17 นิ้วลายเดิมครับ แต่เปลี่ยนจากสีขาวมาเป็นสีดำ นะครับ ซึ่งเป็นสีดำ gloss black นะครับ นี่ก็เป็นดำเงานั่นเอง แต่ว่าในวันนี้เนี่ยเขาไม่ได้โชว์นะครับ ไม่ได้เอามาโชว์ เขาเอามาโชว์แค่ตัว EL แล้วก็ RS แล้วรวมไปถึงตัว EL ที่มีติดตั้งชุดแต่ง Modulo นะครับ
กันนะครับ แต่เท่านั้นยังไม่พอครับเขายังมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของดีไซน์
อ่ะ บอกแบบนี้ครับว่าในงาน Honda ไม่ได้มีเพียงแค่ Honda Accord MY 2025 ที่เปิดตัวนะครับ เขายังมีโปรโมชั่นด้วยนะสำหรับ Accord eHEV ที่เปิดตัวในงานในวันนี้นะเขามีข้อเสนอพิเศษก็คือดอกเบี้ย 0.99% พร้อมฟรีประกันภัยชั้น 1 หรือดอกเบี้ย 1.99% พร้อม Honda Exclusive Care 5 ปี อันนี้จะสงวนไว้สำหรับคนที่จองตั้งแต่วันที่ 22 สิงหาคมจนถึง 30 กันยายน และรับรถภายในวันที่ 31 ตุลาคมนะครับ อันนี้คือโปรโมชั่นสำหรับ Honda Accord eHEV ใหม่นะ ส่วนตัว รุ่นอื่นๆนะครับ ในปีนี้เนี่ยในงาน Big Motor Sale 2025 ทาง Honda เขาขนทัพ XEV นะครับมาทุกรุ่นเลย ไม่ว่าจะเป็น Honda City Honda Civic Honda HR-V Honda CR-V รวมไปถึงรถยนต์ไฟฟ้าอย่าง Honda EN1 ก็มีด้วยเหมือนกันนะครับอ่ะเราจะไล่ดูจากตัว โปรโมชั่นก่อน โปรโมชั่นนะครับของอ๋อผมลืมบอกในเรื่องของสเปคตัว Honda Accord ผมพูดซะยาวจนลืมเลย Accord นะครับเขาจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน 2.0 ลิตรนะครับ ซึ่งให้แรงบิดสูง 335 นิวตันเมตรนะครับ แล้วก็ยังมีแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนแบตเตอรี่เฉยเลย <laughs> แล้วก็ยังมีแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับ ซึ่ง เป็นประสิทธิภาพสูงด้วย ในแง่ของอัตรากินน้ำมันนะครับสำหรับ Honda Accord ตัวนี้ให้อัตราประหยัดสูงถึง 23.3 กิโลเมตรต่อลิตร และยังมี Honda Sensing ทุกรุ่นย่อยนั่นเองนะครับ เอาล่ะ ก็ขุมพลังยังคงเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนแต่อย่างใดแต่สิ่งที่เพิ่มเติมนั่นก็คือเรื่องของออปชันที่จัดมา เรียกว่า ตามที่ลูกค้าต้องการละนะครับ หลังจากที่รอคอยกันมานาน แล้วก็โปรโมชั่นพิเศษอย่างที่บอกไปนะครับ ก็คือดอกเบี้ยพิเศษ 0.99%พร้อมฟรีประกันภัยชั้น 1 หรือดอกเบี้ย 1.99%พร้อมรับ Honda Exclusive Care 5 ปี อันนี้สำหรับคนที่จองตั้งแต่วันที่ 22 สิงหาคมก็คือวันนี้ไปจนถึงสิ้นเดือนกันยายนนะครับ 30 กันยายน และรับรถภายในวันที่ 31 ตุลาคม ก็จะได้สิทธิ์ในส่วนของโปรโมชั่นตรงนี้นั่นเองนะครับ นอกจากนี้นะครับยังมีรถรุ่นอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะ Honda City Honda Civic Honda HR-V Honda CR-V แล้วก็ยังมี EN1 ด้วยนะครับ ซึ่ง EN1 นี่เดี๋ยวเราพาแวะไปดู
มิติไม่ว่าจะความยาว ความกว้าง ความสูงนะครับฐานล้อ
นี่ EN1 เขาก็
สั้นกว่า K5
มาโชว์ด้วยนะครับ ต้องบอกแบบนี้ว่าโปรโมชั่น ของตัว Honda ในหลาย ๆ รุ่นเนี่ยเขาจะมีโปรโมชั่นที่เรียกว่า Honda Pro Oh My Good Day นะครับ ก็เป็นโปรโมชั่นที่ใครที่จับจองรถยนต์ในงาน Big Motor Sale นะครับ ก็จะได้โปรโมชั่นพิเศษอย่าง เช่น คือมันมี ทางเลือกที่เยอะมากนะครับ อย่างแรกเลยก็คือดอกเบี้ยต่ำโอ้โห เว้นแปลกๆ ดอกเบี้ยต่ำนะครับ ซึ่งสามารถเลือกได้นะครับ โดยแทบจะทุกรุ่นเนี่ยจะมีดอกเบี้ย 0%พร้อมฟรีประกันภัยชั้น 1 หรือเลือกรับดอกเบี้ยเพียง 0.99%พร้อมฟรี Honda Exclusive Care ซึ่งอันนี้จะครอบคลุมตั้งแต่วันออกรถใหม่นะครับ มูลค่าสูงสุด 200,000 บาทนะครับ แล้วก็ยังมีในส่วนของคุ้มที่ 2 ก็คือถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ใช้ Honda อยู่แล้วนะครับ ชวนเพื่อนมาซื้อรถ Honda นะครับ ลูกค้า Honda ที่เป็นผู้แนะนำจะได้รับ e-คูปองมูลค่า 3,000 บาทสำหรับการซื้อสินค้าและใช้บริการที่ศูนย์ Honda ส่วนลูกค้าที่ออกรถใหม่จะได้รับบัตรเติมน้ำมันมูลค่า 3,000 บาท คุ้มที่ 3 ครับสำหรับใครที่มีรถ แล้วจะ trade in ไปเป็น Honda นะครับ ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ trade in เนี่ยจะสงวนไว้แค่ Honda กับ Honda คือหมายความว่าคุณขับรถ Honda แล้วจะเปลี่ยนมาเป็นรถ Honda นะครับก็จะสงวนไว้เท่านั้น แต่ในวันนี้นะครับสำหรับโปรโมชั่นใน Big Motor Sale 2025 มีโปรมาใหม่นะครับก็คือ Happy Trade In นะครับรับสิทธิ์เพิ่มเติม มูลค่า 15,000 บาทถึง 100,000 บาท เมื่อนำรถยนต์แบรนด์ใดก็ได้ที่เป็นรถสันดาป ไฮบริดหรือ Plug-in Hybrid มาขายและออกรถใหม่สำหรับ รถยนต์ Honda ในหลาย ๆ รุ่นนะ ถ้าเป็นรุ่นอื่น ๆ เนี่ยก็จะประมาณ 15,000 บาทถึง 100,000 บาท แต่ถ้าเกิด บางคนอยากได้รถไฟฟ้าคันที่อยู่ตรงหน้าอย่าง Honda EN1 นะครับ ก็จะได้ รับ สิทธิพิเศษนะครับมูลค่า 100,000 บาท อันนี้เฉพาะ EN1 นะ แต่ถ้ารุ่นอื่นๆเนี่ยก็จะเป็น 15,000 ถึง 100,000 บาท อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพด้วยนะครับ ก็ ถือว่าเป็นตัวเลือกที่มากขึ้น ต้องสรุปอีกทีหนึ่งนะ โปรใน Big Motor Sale และรวมไปถึงโชว์รูม Honda ในวันนี้จะเป็นลักษณะแบบนี้ใครที่จะเอารถไป trade in ตอนนี้เปิดโอกาสให้เป็นแบรนด์อื่นได้แล้ว แต่จะสงวนขุมพลังไว้เพียงแค่น้ำมัน ไฮบริดและ Plug-in Hybrid 3 อย่างนี้เท่านั้นนะครับ นี่ก็สามารถที่จะมา trade in ได้นะ แล้วก็อันสุดท้ายครับก็คือแคมเปญสำหรับลูกค้าปัจจุบันก็คือสบายดีซีซั่นนะครับ บริการหลังการขายผ่อนสบาย 0%กับหลายสิทธิประโยชน์อาทิดอกเบี้ย 0%สำหรับการผ่อนชำระค่าใช้จ่ายงานบริการทุกประเภท บริการตรวจเช็คสภาพรถยนต์ฟรี 25 รายการเป็นต้น นี่ อ่ะ แล้วก็ มีอันนึงก็คือ โปรโมชั่นของ Honda City ด้วยนะ เออ พาไปดู Honda City สักนิดหนึ่งนะ อ่ะแวะไปดู ต้องบอกว่าโปรโมชั่นตอนนี้เนี่ย ของ Honda City นี่น่าสนใจนะครับ ในวันนี้ ก็คือวันแรกของ Big Motor Sale นะครับ ใครที่ดูไลฟ์นี้อยู่นะครับ ในช่วงทำงานนะครับ ตอนเย็นเลิกงานก็มาดูที่นี่ก็ได้นะครับ ที่ไบเทคบางนานั่นเองนะครับ แล้วก็ตัว City Series นะครับ ก็มีมาด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งตัว City Series เนี่ยเขาก็จะมีโปร นี่ ตอนนี้เขาก็จะมีโปรนะครับ ก็คือถ้าเกิดของ Honda City เนี่ยเขาก็จะมี ในส่วนของ โปรอย่างดอกเบี้ย 0%พร้อมฟรีประกันภัยชั้น 1 และรับบัตรเติมน้ำมันมูลค่า 15,000 บาทนะครับ และมี choice ที่ 2 นะ ก็คือดอกเบี้ยอัตราพิเศษ 0.99%พร้อม Honda Exclusive Care 3 ปี มูลค่า 131,000 บาท และฟรีบัตรเติมน้ำมันมูลค่า 15,000 บาทนะครับ แล้วก็พิเศษสำหรับงาน Big Motor Sale นะครับ ใครที่ จองนะครับ หรือออกรถตัว Honda City Hatchback Drivo นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นพิเศษนี่ คันที่พี่เขากำลังยืน present อยู่นะครับ คันนี้รับดอกเบี้ย 0%ฟรีประกันภัยชั้น 1 พร้อมบัตรมูลค่า เป็นบัตรเติมน้ำมันนะ มูลค่า 15,000 บาท และสิทธิพิเศษเพิ่มเติมอีก มูลค่า 20,000 บาทนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่จะมา trade in นะครับ ก็คือจะเอารถเก่ามาแลกเป็น Honda City นะครับเขาก็มีสิทธิ์นะครับผมก็คือคุณเอารถ ของคุณเนี่ยไป trade in นะครับ ก็จะได้รับสิทธิพิเศษเพิ่มเติมมูลค่า 15,000 บาทนั่นเอง นะครับ ก็ให้ได้ทั้ง 2 รุ่นเลย แต่ว่าก็จะมีอย่างตัว Edition พิเศษของ Honda City เนี่ย ก็จะได้แคมเปญที่น่าสนใจพอสมควร นะครับ อ่ะ ต้องบอกว่างาน Big Motor Sale 2025 วันนี้มันเริ่มขึ้นแล้วนะ วันนี้เริ่มขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็จัดไปจนถึงวันที่ 31 สิงหาคม ดังนั้นเนี่ย ใครที่สนใจรถยนต์ Honda ก็สามารถมาดูกันได้นะครับ วันนี้เราจะพามาดูในส่วนของตัว Honda Accord นะครับ ซึ่งเราพาไปดูละในช่วงต้นไลฟ์นะครับ ใครที่มาดูไลฟ์ในช่วงนี้ก็อาจจะต้องรอเราจบสตรีมมิ่งแล้วค่อยดูย้อนหลังได้นะครับ หรือจะรอเป็นแบบเวอร์ชันคลิปแห้งก็ได้ คลิปแห้งเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันแบบเจาะลึก ว่าเป็นอย่างไรสำหรับ Accord ในโฉม 2025 นั่นเอง นะครับ เอาละตอนนี้ 20 นาทีได้นะครับ ก็ สมควรแก่เวลานะครับ เราพูดจนตอนนี้คอแห้งแล้ว นะครับ บอกโปรโมชั่นอะไรเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับสำหรับไลฟ์จาก Carsideteam เดี๋ยวเรามีให้ชมเรื่อยๆนะครับสำหรับคอนเทนต์จากงาน Big Motor Sale 2025 เพราะว่ายังมีรถรุ่นอื่นๆ แบรนด์อื่นๆ มาเปิดตัวในงานนี้ด้วยก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ ถามเรื่องของบัตรเข้างาน เดี๋ยวเราจัดส่งให้นะครับภายในวันนี้นะ ก็ไม่ต้องตกใจอะไรแต่อย่างใดนะ เพราะว่าตอนนี้ทุกคนก็วุ่นวายกันสุดๆ <laughs> แล้วก็ ใครที่จะมาชมงานก็สามารถมาชมกันได้นะครับ ที่ไบเทคบางนานะครับ ซึ่งจะจัดไปจนถึงวันที่ 31 สิงหาคมที่ไบเทคบางนาวันธรรมดา งานจะเปิดตั้งแต่เที่ยงถึง 3 ทุ่ม ส่วนวันเสาร์อาทิตย์นะครับ และวันหยุดนักขัตฤกษ์เนี่ย จะเปิดในช่วงเวลา 11 นาฬิกาจนถึง 21 นาฬิกานะครับ ก็ สามารถที่จะ มาดูกันได้นะครับ ผมมาทดลองขับกันได้ หรือจะมาจับจองรถในงานนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเอาล่ะ สมควรแก่เวลานะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับ เจอกันใหม่ในไลฟ์ต่อไปขอบคุณและสวัสดีครับ
ล้อตัวล่างสุดล้อเดิมจะเป็นสีเงาครับแต่ลายเดิม